ความรอดพ้นจากเพศภัยที่ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปนั้น คือบททดสอบจากพระธรรมชาติเจ้าอันสำคัญอย่างยิ่ง ว่ามนุษย์จะมีจิตสำนึกทางคุณธรรมครบถ้วนสมบูรณ์ และจิตสำนึกอันดีงามนั้นจะดำรงคงมั่นตลอดไปหรือหาไม่ ถ้าจิตสำนึกทางคุณธรรมยังบกพร่อง และไม่อาจดำรงสืบทอดไปได้เนิ่นนานพอ เพศภัยร้ายก็ยังจะเกิดอยู่ร่ำไป และจะเกิดบ่อยครั้งรุนแรงมากขึ้นไปอีก ขยายขอบเขตการทดสอบมนุษย์ไปได้อีก จนกระทั่งกลายเป็นภัยพิบัติใหญ่ จิตมนุษย์ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายจะต้องฝึกฝนตนให้เกิดคุณธรรมชั้นสูงยิ่งขึ้น ละเอียดละออยิ่งขึ้น ความประมาทลดน้อยลงจนไม่เหลือ มีสติเพิ่มขึ้นเป็นมหาสติปัฏฐาน จึงจะป้องกันแก้ไขเหตุเพศภัยต่างๆได้อย่างถึงที่สุด ส่วนมนุษย์ผู้ไม่ใฝ่ธรรม หลวงปู่ใหญ่ได้ให้เมตตากรุณา มุทิตา แก่พวกเขาเต็มที่ไปแล้ว ต่อไปก็แล้วแต่พวกเขาว่าจะเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกจากมิจฉาทิฏฐิไปสู่สัมมาทิฏฐิได้หรือไม่ สำหรับลูกหลานผู้ใฝ่ธรรม หลวงปู่ใหญ่มาเรียกร้องให้ใฝ่รู้ใฝ่ปฏิบัติอย่างลึกซึ้ง ละเอียดละออกว้างไกลยิ่งขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อความเมตตากรุณามุทิตา และสงเคราะห์ที่หลวงปู่ใหญ่ประสิทธิมอบให้ลูกหลานตลอดมานั้น จะได้ส่งผลเป็นอานิสงส์อานุภาพเลิศล้ำแก่ลูกหลานได้เต็มที่ จะได้ทำให้ลูกหลานรอดพ้นภัยพิบัติได้แท้จริง มีความเจริญวัฒนาสถาวร ร่วมกันสืบสานพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนถึง ห้าพัน ปีต่อไป ภัยพิบัติที่จะมากระทำอันตรายแก่โลกนั้น แท้จริงแล้วคือตัวมนุษย์และตัวสภาวะโลกนั่นเอง เมื่อมนุษย์ไร้ศีลธรรม มนุษย์จะเป็นผู้ทำลายล้างตนเอง มวลมนุษย์ด้วยกัน และทุกสิ่งทุกอย่างในโลกให้ราบพนาสูญไปอย่างไม่เหลือชิ้นดีเลยก็ย่อมได้ ส่วนตัวสภาวะโลกที่จะเป็นสิ่งทำลายล้างโลกเองนั้น ก็ก่อเกิดขึ้นมาโดยมนุษย์ ผู้เต็มไปด้วยอวิชชา ตัณหา กิเลส ลุ่มหลงละโมบอยู่แต่การผลาญพร่าทรัพยากร สสาร วัตถุ ดิน น้ำ ลม ไฟ ธาตุของโลกที่สั่งสมผลร้าย ก่อให้เกิดการทำลายล้างผลาญโลกนั่นเอง แต่พรหมเทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายดีที่แม้ว่าท่านเหล่านั้นจะอ่อนกำลังลงไปมากในยุคที่มนุษย์ไร้ศีลไร้ธรรม อีกทั้งในมวลหมู่เทพพยดานั่นเองก็มีเหล่ามิจฉาทิฐิเพิ่มจำนวนและฤทธิเดชมากขึ้นเช่นกัน แต่ทว่าเทพพยดาฝ่ายดีนั้นจะได้รับพลังแห่งธรรมานุธรรมปฏิบัติพลังทิพย์ศักดิ์สิทธิ์เหนือพลังจักรวาลรวมทั้งอานิสงส์แห่งพรหมวิหารให้รักษาแก่นสารจิตวิญญาณแห่งโลกนี้ไว้ได้แม้ภัยพิบัติจะทำลายรูปขันโลกใบนี้ไปหมดสิ้นแล้วก็ตาม สาธุชนทั้งหลายมักเข้าใจเอาเองว่าอะไรที่ออกมาจากความคิดเห็นหรือจากปากพระอรหันต์แล้วถูกต้องทั้งหมดอาจไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้อาจทำให้แม้แต่พระอรหันต์เองก็วินิจฉัยตัดสินมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายผิดพลาดไปได้ ดังเช่นเรื่องเล่าความจริงจากสมัยพุทธกาลดังต่อไปนี้ มารดาของผู้ใหญ่บ้านแห่งมาติคามนางเป็นผู้ถึงอนาคามิมรรคผลได้รับความสรรเสริญจากเหล่าภิกษุทั้งหลายเป็นอเนกประการเช่นเป็นผู้ถวายอาหารบิณฑบาตอันประณีตและสามารถรู้วาระจิตของเหล่าภิกษุทั้งหลายว่าต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรเป็นต้น วันหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งครั้นได้ยินคำสรรเสริญคุณของมารดาผู้ใหญ่บ้านมาติคามต่อหน้าพระบรมศาสดา ภิกษุรูปนั้นจึงขอเรียนกรรมฐานจากพระบรมศาสดาแล้วออกเดินทางสู่มาติคามเพื่อไปเจริญพระกรรมฐานที่นั่นโดยคาดหวังว่าเมื่อได้รับทำนุบำรุงปัจจัยไทยธรรมต่างๆจากอุบาสิกาแล้วจะทำให้การปฏิบัติพระกรรมฐานของท่านเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีอุบาสิกามารดาของผู้ใหญ่บ้านมาติคามรับทราบด้วยญาณแล้วว่าจะมีภิกษุเดินทางมาถึงนางจึงส่งคนไปปัดกวาดทำความสะอาดสถานที่ปฏิบัติธรรมไว้รอต้อนรับ พระภิกษุนั้นเมื่อได้มาถึงแล้วในระยะเบื้องต้นก็ได้ปฏิบัติธรรมอยู่ณที่นั้นเป็นอย่างดีได้รับการทนุบำรุงเป็นอย่างดีจากอุบาสิกา ภิกษุนั้นเพียงนึกในใจเช่นต้องการดื่มน้ำละลายน้ำตาลกรวดหรือต้องการฉันอาหารชนิดใดให้เหมาะแก่ธาตุขันธ์ของตนอุบาสิกานั้นก็จัดมาถวายตรงกับใจคิดทุกประการ เมื่อภิกษุปุถุชนรูปนั้นคิดในใจต้องการจะพบอุบาสิกานางก็เดินทางมาพบได้สนทนากันอยู่ชั่วครู่ภิกษุถามนางว่านางเป็นผู้รู้ใจผู้อื่นทุกขณะจริงหรือไม่ นางมิได้ตอบตรงๆแต่เลี่ยงไปเพื่อมิให้กระทบใจพระภิกษุ ถึงกระนั้นภิกษุรูปนั้นก็เกิดอาการหวั่นเกรงนี่ถ้าเราอยู่ที่นี่ไปนานๆเข้าความที่เรายังเป็นปุถุชนมีความคิดดีบ้างไม่ดีบ้างนางก็รู้ความคิดเราทุกประการ เช่นนี้จะไม่อับอายขายหน้าดอกหรือ เราคิดผิดแท้ๆที่เดินทางมาที่นี่ ว่าแล้วก็ออกเดินทางจากที่นั่นกลับไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา พระบรมศาสดากลับเห็นสมควรที่ภิกษุนั้นจะปฏิบัติธรรมอยู่ที่มาติคาม จึงแสดงพระพุทธโอวาทว่า เธออยู่ที่นั่นแหละดีแล้ว เพราะเป็นสถานที่ที่ทำให้เธอรักษาจิตอันดีงามไว้ได้ ด้วยเธอรู้ว่าอุบาสิการู้วาระจิตของเธอ ฉะนั้นจงข่มจิตของเธอไว้ให้ได้ ให้จิตของเธออยู่ในสมณวิสัย จิตเป็นสิ่งที่ข่มขัดเกลาแก้ไขได้ยาก ถ้าไปอยู่ที่อื่นไม่มีใครรู้วาระจิตของเธอ จิตของเธอย่อมจะแก้ไขได้ยาก ย่อมจะเหลิงลอยไปตามกระแสกิเลสตัณหาชักพาไป ภิกษุนั้นจึงเดินทางย้อนกลับไปมาติคาม แม้จะด้วยความกล้ากล้าเกรงเกรงก็ตาม ครั้นเดินทางกลับไปถึงแล้ว ปัจจัยทุกอย่างสำหรับเกื้อกูลต่อการปฏิบัติกรรมฐานก็ถูกปรับเตรียมไว้ครบถ้วน เมื่อปริโพธกังวลขั้นพื้นฐานสิ้นแล้ว การปฏิบัติธรรมขั้นตอนต่อไปก็ไม่มีอุปสรรค ใช้เวลาเพียง สองถึงสาม วันเท่านั้น พระภิกษุนั้นก็บรรลุอรหัตผล เมื่อดำรงอยู่ในบรมสุขแห่งมรรคผลนั้น พระภิกษุซึ่งบัดนี้เป็นพระอรหันต์แล้ว ได้ระลึกคำนึงถึงอุปการะคุณของอุบาสิกา อุบาสิกานี้มีคุณอุปการะแก่เรามากเหลือคณา เพราะได้อาศัยอุบาสิกาเป็นที่พึ่งแก่อัตภาพนี้ จึงทำให้เราถึงความบริสุทธิ์ อยู่เหนือภพภูมิทั้งหลายทั้งปวงได้ แล้วในอัตภาพภพชาติอื่นๆ อุบาสิกานี้เคยเป็นที่พึ่งแก่เราบ้างหรือไม่หนอ ครั้นรำพึงระลึกได้ดังนั้น จึงได้ใช้ญาณถอยจิตระลึกชาติไปถึง เก้าสิบเก้า ชาติ รู้เห็นอุบาสิกาได้เคยเป็นภรรยาของท่านมาทุกชาติ แล้วนางกลับมีจิตปฏิพัทธ์ต่อชายอื่น ฆ่าท่านเสียชีวิตถึง เก้าสิบเก้า ชาติต่อเนื่องมาแล้ว ทำให้ท่านปลงธรรมสังเวชว่า อุบาสิกานี้ทำกรรมหนักยิ่งแล้วหนอ อุบาสิกานั่งอยู่ที่เรือน ได้รับทราบวาระจิตของพระภิกษุผู้เป็นพระอรหันต์แล้วนั้น ก็ได้กำหนดจิตตนส่งกระแสไปสู่พระอรหันต์นั้นว่า ขอพระคุณท่านได้โปรดพิจารณาย้อนรำลึกไปถึงชาติที่หนึ่งร้อยเถิด พระอรหันต์เมื่อได้สดับด้วยโสตทิพย์แล้ว ก็ย้อนรำลึกไปถึงชาติก่อนหน้านั้นอีกหนึ่ง หรือกล่าวคือชาติที่หนึ่งร้อยนั่นแล ก็ได้เห็นว่าอุบาสิกานั้นได้สละชีวิตตนตายแทนสามี ซึ่งก็คือตัวท่านเองในภพชาติปัจจุบันขณะนั้น บัดนั้นความถึงอรหันตผลของท่านก็เบิกบานถึงที่สุด เข้าสู่วิมุตติ อนุปาทิเสสนิพพานณที่นั้นเอง